จากกรณีสุดสลดที่น้องดอมดวงเพชรพรหมเทพ กัปตันทีม 13 หมูป่าที่เคยติดในถ้ำหลวง ได้จากไปอย่างกระทันหัน ภายในห้องพักของ Brooke House College โรงเรียนฟุตบอลในประเทศอังกฤษค่ะ โดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค่ะ ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาว่าน้องดอมหมดสติในห้องพักเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่อาการไม่ดีขึ้น โดยแพทย์ได้ตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดค่ะวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 Brooke House College โรงเรียนของน้องดอมได้ออกแถลงการถึงเหตุการณ์การเสียชีวิต และแจ้งกับผู้ปกครองของนักเรียนว่า ได้มีการแจ้งกับบุคลากรและนักเรียนที่โรงเรียนแล้วว่าน้องดอมได้เสียชีวิต โดยมีเจ้าหน้าที่ 2 คนของโรงเรียน ที่อยู่กับดอมจนถึงช่วงชั่วโมงสุดท้ายของชีวิต โดย Brooke House College รู้สึกเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้อย่างมากค่ะ สิ่งที่ดอมทำไว้จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆ โดยเฉพาะช่วงเวลาของการต่อสู้ และความพยายามในการสร้างความสำเร็จในด้านกีฬา ทุกคนรู้สึกเสียใจและตกใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ทางโรงเรียนจึงมีมาตรการต่างๆ ในการดูแลสภาพจิตใจของทุกคนในเรื่องนี้ และจะมีการจัดพิธีร่วมไว้อาลัย Brooke House College จะมีการร่วมมือกับสถานทูตไทย และหน่วยงานภายนอกอื่นๆ ในการช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ เพื่อไม่ให้ผ่านช่วงเวลาที่ไม่ดีแบบนี้ให้ได้ค่ะ